เสียงบทสวดลอยแว่วมาจากบ้านร้างท้ายซอยทุกคืน ตอนแรกเราก็คิดว่าชาวบ้านแถวนั้นสวดมนต์ปกติ แต่เสียงมันแปลกๆ ไม่ใช่บทสวดที่เราคุ้นเคย แถมดังทั้งคืนไม่หยุดเลย เราเลยลองเดินไปดูใกล้ๆตอนดึกๆ ยิ่งไกลยิ่งหนาว สังหรณ์ใจไม่ดีเลย พอถึงหน้าบ้าน เสียงสวดก็ดังชัดเจนเหมือนอยู่ตรงหน้า พร้อมกลิ่นธูปเก่าๆโชยมา เราชะเง้อเข้าไปในความมืด เห็นเงาตะคุ่มๆนั่งสวดอยู่กลางห้อง มีแสงเทียนริบหรี่ จังหวะนั้นเงาตะคุ่มก็เงยหน้าขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำจ้องเขม็งมาที่เรา เสียงสวดที่เคยเป็นภาษาโบราณ ก็เปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบเรียกชื่อเราซ้ำๆ เราวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เสียงบทสวดนั้นยังตามหลอกหลอนอยู่ในหัวไม่เคยหายไป มันยังสวดต่อไปไม่จบสิ้น ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง